โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
บาทด้วยคะ
ครับ
บาทด้วยทำอะไรอยู่คะ
แต่ว่าฉันขับรถถูก
ปล้นอยู่ครับ
เอาเหรอ โอเคค่ะ
เฮียเฮียเฮีย
ครับครับใครนี่
ปล้นอยู่ครับ
คันนี้คันนี้วิ่งเท่าไหร่ครับ
โอเคครับเอ้ยศพหลุดศพกระเด็นนะ
สามร้อย
อ๋อเอางี้ครับผมครับ
นอนเทที่อะไร
เรียกกูเฮียทำเฮียอะไรเนี่ยกู
เออเป็นที่อะไรสัตว์กูเอาแม่งเลยไหน
เออ
ใจยังครับ
มึงเห็นปะเนี่ยกี่คนนั่งอยู่บนรถเนี่ยผมยาวกันหมดมาเรียกเฮียเฮีย
รู้สึกดีเลย รู้สึกดีเลยเหรอ่ะ
ไหนมันอยู่ไหนนั่นน่ะ
แป๊บนึงนะแก๊งผู้หญิงเหรอแก๊งหญิงเหรอเหรอสีชมพูขึ้นใหม่เหรอ ในทวิตอะ
ไม่น่าใช่หญิงล้วน
เจนยูใช่หญิงล้วนเจงนี้แหละหญิงล้วน ใช่ ใช่ปะสีชมพูอ่ะ
ไม่รู้จัก
มันไม่เคยเห็นมาก่อน
พี่มีเดียวคะเขาอุ้มเราในลูปอันนี้เราทำอะไรได้บ้างเหรอคะแจ้งเหรอ
ลูกเนี่ยเหรอลูก
อุ้มทำไมอ่ะเขาตั้งใจหรือเปล่า
เขาตั้งใจค่ะตั้งใจอุ้มไปแอบเลยน่ะ
อ๋อวันจันทร์เราจะมีกิจกรรม
ลูปไหนอะลูปแบบไหนอะ
ลูปปูนค่ะลูปปูน
ปูนไม่ได้
ลูปปูนไม่ได้นะ
ใช่เขาอุ้มไปแอบเลย
ใครอ่ะใคร
มิแก้ว
ก่อสีชมพูอะค่ะพี่ชีเอลก็เห็นแบบเขาตั้งใจอ่ะ
มันทำไม่ได้
พี่แป๊บนึงนะเทของ
นนึกว่าเขาอุ้มผิดแล้วเขาปล่อยอะไรอย่างนี้แต่เขาจงใจ
ไม่เลยค่ะ
ต้องบอกเขาอ่ะบอกเขาเอางี้ต้องต้องคุยอ่ะเราต้องคุยว่างั้นนะต้องเรียกเขามาคุยแก๊งอะไรนะ
แก๊งสีชมพูที่อยู่ลูปลูปที่อยู่ลูปปูนด้วยกันที่อะไรนะสไลเกอร์เหรอใช่สไลเกอร์ใช่
นี่
มา
เลยมานี่เลย
นี่ครับ
ลูก
ไปนอนก่อนนะครับเดี๋ยวหนูมา
หนูไปแล้วเหรอ
ได้เดี๋ยวหนูมาดึกๆครับ
โอเคฝันดีครับลูก
ฝันดีครับพี่ฝากบอกป้าด้วยครับถ้าเจอป้า
น่าป๊าป๊าหนูเป็นเป็นโจรอยู่ลูก
อ๋อโอเคครับ
ใช่โอเคครับ
นะครับสวัสดีครับมีฝากบอกป้าด้วยครับไปพักก่อน
ครับ ลูก
เดี๋ยวหนูมาตอนช่วงดึก
ฝันดีค่ะ
ๆครับ
ครับพี่ยูอยู่ไหนอะพี่ยู
ใช่ไหมแล้วอยู่ดีอะเขาก็อุ้มมาเออหลบหลังกล่องที่แบบไม่มีใครเห็นเลยอะ
เอ้ามันไม่ได้นะแบบลูกปูนมันกักศพไม่ได้นี่
ใช่งง
เขาทำได้ไง
เลยอะแบบไม่โอเคเลยอะเพราะตรงนั้นไม่มีคนเห็นเลยอะแล้วเขาพูดอะไรก่อนเอามาแอบด้วยไม่รู้อะค่ะอันนี้จำไม่ได้อะ
เอ้า
แต่ตรงนั้นอะเขาอุ้มไม่ผิดแน่นอนเพราะว่ามีแค่อันนี้คนเดียวแล้วเขาก็อุ้มอยู่สักพักแล้วถึงปล่อย
อ๋อจริงๆ อุ้มคาตีนก็ไม่ได้นะ
อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
พี่ยูอยู่ไหนอะพี่
น้องโดนอุ้มไปกักอะพี่โรบินในหลูปปูนอะ
อะไรนะ
อุ้มไปแอบ
น้องโดนอุ้มไปแอบใช่น้องอุ้มไปกักอะ
อะค่ะ
พี่ยูไม่รู้ไปไหน
หลูปู
เหมือนพี่ยูจะเทของกับพี่ชีเอลอยู่ไหม
ใช่เทรดของอยู่แป๊บนึง
นั่นน่ะนั่นน่ะอยู่นู่นน่ะอยู่ตรงตู้
เขาอุ้มกี่ศพอะเยอะไหม
อุ้ม อุ้มอันนี้แค่คนเดียวนะคะ
เมื่อกี้เห็นมีใครบอกอีกคนนึงอะ
เหมือนจะมีพี่หนูไม่แน่ใจของพี่เชียลด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องต้องรอถามพี่เชียลอะค่ะ แต่ตั้งใจเลยอะค่ะ
เกียวจะมาเปล่า พี่เทรดของเสร็จแล้ว
อยู่อยู่บนรถพี่ยูมาดีหน่อย เห็นไหมรถเอาผ่านอะข้างหน้า พี่ยูมีมีแก๊งแบบว่า ตอนที่เล่นลูปแล้วเขาก็อุ้มเพื่อนเราไปกักข้างหลังให้มองไม่เห็น ให้เรา สีชมพู
ลาเกอร์เหรอ
สแลกเกอร์
ใช่ ที่เล่นเมื่อกี้อ่ะเราลู
เขาจงใจปะเขาขอโทษ
ปปูนอะ
จงใจค่ะ
จงใจเลย
จงใจเลยไม่ขอโทษด้วยปล่อยไว้เลย เพราะตอนแรกหนูอยู่ด้านหน้ากองไม้อะทุกคนเห็นแล้วมาชุบได้ แต่ว่าอยู่ดีเขาก็อุ้มหนูแล้วเอาไปแอบไว้หลังกล่อง
มีมี overlay
มีค่ะ มีค่ะ
ขอดูได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูตัดให้แล้วส่งในนิตยสารเนาะ
โอเคได้
เอางี้จบได้กี่อันแล้วตีให้อันนี่ก่อนเลยละกัน
ไม่มันตอนตายมันใช้ไม่ได้พี่
แต่ใช้ไม่ได้หรอ
ใช่ตอนตายใช้ไม่ได้ ตอนนี้คือมีกระจกสี่อันละ
ทั้งห้าอันใช่ไหมครับ
ขาดอันเดียว
ห้าต่อหนึ่งเหรอ
ใช่ห้าอันกับกล้อง อันหนึ่ง
แล้วทำไมเขาทำอย่างนั้นเดี๋ยวมันงงอ่ะเอาจริงมันก็ผิด จริง ๆ มันก็ผิดกฎนะ
ใช่
มันผิด
ที่จริงอะเขาต้องรู้อยู่แล้วด้วย
ใช่เขาไม่รู้เหรอถามจริง
ต้องรู้ดิ
หรือจะคุยกับเขาไหมล่ะ
เห็นอันนี้บอกเขาอุ้มอันนี้สักพักด้วยนะ
แต่ว่าต้องคุยอ่ะพี่ยูแต่ว่าเรื่องนี้มันต้องคุยอ่ะ ก่อนที่จะไปแจ้งหรือไปอะไรอ่ะ ต้องคุยกับเขาก่อน
ต้องคุยก่อน
ใช่หรือว่าเราควรคุยอ่ะ
ใช่พี่ว่าแบบไม่รู้อ่ะ คือเขาจะบอกว่าเขาอุ้มผิดเป็นเพื่อนเขาก็ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ เพราะว่าถ้ามันเป็นเพื่อนเขาก็ต้องชุบอ่ะ
จริง แล้วเขาอุ้มไว้นานด้วย นานแบบนานประมาณไหนอ่ะ เป็นนาทีปะ
ต้องเห็นคลิปก่อนอะพูดจริง
พี่ค่ะ แต่ลองดูก่อนก็ได้ค่ะ แต่ว่าเหมือนเขาจงใจเอามากักไว้ด้านหลังอะค่ะ หนูขออนุญาตถ่าย
พี่ว่า
ถ่ายส่งให้
สำหรับพี่อะไรที่มันมันผิดกฎอะเรา ไม่รู้ว่าเราจะคุยไปทำไมอะมันคุยมันพี่ว่าอันนี้ไปเลยก็ได้นะยื่นส่ง
โอเคครับ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไปคุยอย่างเงี้ย
ส่งให้แล้วค่ะ
ข่มขู่อีกส่งส่งแล้วใช่ปะ
พูดคุยแกงค่ะ
มัน
จริงๆมันมีชัดกว่านี้แต่
หนูว่าถ้าแบบว่ามันมันแบบว่า
ขอถ่าย ส่งให้
เออ ถ้ามันคุยได้มันก็ดีไงไม่ได้ข่มขู่หรืออะไร ด้วยซ้ำแต่ว่าดีกว่าเขาต้องโดนทำโทษไหมหรือเขาอยากโดนทำโทษ เขาจะได้ไปเตือนน้องๆเขาบางทีเขาอาจจะเข้าใหม่หรือไม่รู้อะไรอย่างงี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าบางทีมันก็ไม่ได้รู้ทุกคนน่ะในแก๊งอ่ะ บางทีแบบว่าผู้ใหญ่แก๊งเขาอาจจะรับฟังเราแล้วก็ไปตักเตือนน้องเขาอะไรอย่างงี้ก็ได้ แบบว่าเขารู้ไหมว่ากฎมันทำไม่ได้นะอะไรเงี้ย
คือภาพที่มันออกไปใช่ปะก็คืออันนี้ตายตรงนั้นแต่ทีเนี้ยในภาพเขาอะเขาน่าจะเห็นตายอยู่หลังคอนเทนเนอร์ มันก็เลยเวลาอุ้มอะมันวับไปอยู่ตรงนั้น แล้วทีนี้เขาก็ขยับไปหลังคอนเทคอนเทนเนอร์มากกว่าเดิม อันนี้เท่าที่สังเกตนะแป๊บนึง
อืมนะคะดู
ต้องฟังแบบมีเสียงด้วยอยากอยากฟังเสียงอะ
เมื่อเมื่อ
ค่ะแป๊บนึงนะคะ
เมื่อกี้ดูแล้วเหมือนเหมือนจะเป็นในส่วนของภาพไม่ตรงหรือเปล่า
ใช่เหมือนเหมือนภาพไม่ตรงมากกว่า
ใช่ไหมพอเขาอุ้มแล้วมันเด้งตรงคอนเทนเนอร์
ใช่อันนี้คือภาพไม่ตรง มันแบบว่ามันขยับจากเดิมเยอะไหมมันก็ขยับจากเดิมประมาณนึงแต่ว่ามันมันมันอยู่หลังสำหรับในจอเขาอ่ะมันอยู่หลังคอนเทนเนอร์อยู่แล้วไง
ใช่เหมือนเขาอีโมข้างบนบนคอนเทนเนอร์ด้วยปะใช่
ใช่
แต่แบบภาพมันน่าจะอยู่ตรงนั้นอ่ะ
มันภาพไม่ตรงต้องฟังแบบมีเสียงเว้ยต้องฟังแบบมีเสียง อันนี้ถือว่ามันไม่ไม่ได้เป็นการเคลื่อนย้ายศพขนาดนั้นนะเพราะว่าภาพที่เขาเห็นมันอยู่หลังคอนเทนเนอร์อยู่แล้ว
เหมือนเหมือนเขาแบบว่าอุ้มผิดแล้วเขาก็เลยเอามาไว้ที่เดิมมากกว่าปะพี่พี่รู้สึกอย่างนั้น
มันใช่แต่ว่ามันไม่ได้ที่เดิมเป๊ะขนาดนั้น
อืมเพราะว่า
แต่สุดท้ายแล้ว position ที่เขาอยู่อ่ะ
ภาพมัน อยู่
ที่เขาเห็นนะมันคือหลังคอนเทนเนอร์เหมือนเดิมสองรอบ
ใช่ตอนเขาเมย์อ่ะ อันนี้ลงข้างล่างแล้ว แต่เขาอยู่ข้างบนอยู่เลยภาพมันไม่ตรงจริง
มีมีเงิน
อันนี้สำหรับพี่ในมุมพี่ยังไม่ได้เรียกว่ากักนะ
เออ เดี๋ยวก็คิดแบบนั้นว่ามัน
แต่ว่าต้องต้องฟังแบบมีเสียงว่าเขาไม่ได้พูดแบบว่ามีเสียงอะไรไหม
เขาพูดว่ามันมันนี่อะไรสักอย่างอะไรอะไรนี่นี่อะค่ะอะไรนี่อะไรนี่แค่แต่แต่เบามากแต่ว่าเดี๋ยวหนูต้อง
ได้ได้ขอขอขอแบบแบบมีเสียงได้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 นี่ไม่รีบไม่รีบ
มีมีใครได้ยินภาษายังอ่ะ
หนูได้ยินพี่ได้ยินพวกหนูไหม
อยู่เลเบลอยู่หน้าเลเบลพี่ฟ้าใสอยู่หน้า
เลเบล
ไอ้นี่มารับพี่หน่อยได้ไหมอ่ะไอตรงไดโนเสาร์อ่ะไอปั๊มไดโนเสาร์
ไม่มีใครมีรถหรือเปล่ารถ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 ใครไหมมีรถใครไหม
อาเขียวพูอ่ะ
อุ้ยมีคนสมัคร ถามว่าทำไมถึงอยากเข้าแก๊งแก๊งเบบี้บี
เขาบอกว่าอะไร
เป็นเพราะเป็นหญิงล้วนดูเก่งและสวย
โอเค
อวยอ่ะอวยเจ้านาย
ชื่อโยยอนจังเหรอยอนจัง
พี่อยู่ปั๊มไดโนเสาร์
เจอชื่อ
โอ้
จริงแต่ยังฮะ
เก้าหมื่น
มีของอะไรบ้างมีของอะไรบ้าง
ไม่
ของ
ของในตู้อะ
อันนี้เหมือนคนที่อุ้มโมจิ
ไม่ของในตู้ของในตู้
พูดเลยเชื่อไม่ของมีของอะไรมี
เขาเป็นประชาชนไม่เคยเข้าแก๊งมีไม้พูสวิตเบดอาวุธที่ถนัดไม้พู
ไอ้ห่าจะต่อยกับไซส์ดาราไม่มีเงินได้ไง
เดี๋ยวกูต่อยเออน่าเกลียด
คู่เข่าหนึ่ง ไม่รู้เลยใคร ไม่ใช่
ว่าว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คุกเข่าคุกเข่า
บ้างฮะ
เรียบร้อย
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหก
นี่
อืมแล้ว
ค่าตรวจสอบผมแล้วมั้ง
เอา
ไม่มี เอ็ม พี อ่ะ
ขอค่าต่อยเก้าหมื่นนะ
ใครวางอ่ะ
ไม้พูยังไม่บวกนะเพื่อน แต่ว่าเขาขอขึ้นปากฉลามก่อนเขาว่าไง
กับผมก่อนไหม
ตอนนี้เขามีไม้พูกับสวิตเบด
แต่เขาถนัดไม้พูไม่ใช่เหรอ
ใช่เขาถนัดเขาบอกว่าอาวุธที่ถนัดอะไม้พู
อืมกูโดนยิง
แล้วก็อยากฝึกไปเรื่อยๆ มีรถซีวิกกับออดี้
ไอ้เหี้ยมันยิงกันตรงนู้น
โก้
เจ็ดไม่รู้จักใครในแก๊ง
ไปเวทมนต์ก่อนนะมี story เข้ามา
โดดลูก
โอเค แล้วก็เป็นประชาชนไม่เคยเข้าแก๊งไหน ออนได้เย็นถึงดึก
ดึก ดึกคือกี่โมง
เออต้องมาระบุเลยว่าดึกแค่ไหนอะพี่ยู
ดึกของเราไม่เหมือนกันนะ
เนี่ยพี่ฟ้าใสเนี่ยบอกว่าดึกเนี่ยตีสี่ไปแล้วอ่ะยังไม่ดึก
ยังไม่ดึกอีกหรอ
ยังไม่ดึกต้องตีห้าเท่านั้นอ่ะ
สองแล้วค่ะพี่
ดึกของกูคือแปดโมงเช้าค่ะ
ตื่นมาด้วย
แหมพี่ก็ไปค่ะเมื่อวานหนูอยู่กับพี่ยูสองคนค่ะ
อันนี้ส่งอันนี้ส่งคลิปไปมาหนึ่งนะ
เออพี่อุ้มแอบทำไมอ่ะเออพี่มาอุ้มแอบอุ้ยทีเลไปปะทีเลไปปะอ้าวแล้วพี่อุ้มแอบทำไมอ่ะอ้าวแล้วพี่มาอุ้มแอบทำไมอ่ะอุ้ยทีเลไปปะทีเลไปปะ
ว่าเขาอุ้มแล้วมันก็อยู่ฝั่งขวา รู้แบบว่าแล้วภาพมันไม่ตรง
อ้าวแล้วพี่อุ้มแอบทำไมอ่ะ
อืม
อ้าวแล้วพี่มาอุ้มแอบทำไมอ่ะ
มันภาพไม่ตรงอ่ะ
พี่พี่เชียวเหรอ
คลิปอันนี้อ่ะ
จ้าน้อง
แบบว่ามันแบบว่ามัน
แก๊งเรา
เขาไม่ได้พูดอะไรใช่ไหม
เขาเหมือนพูดอะไรสักอย่างแต่หนูได้ยินไม่ชัดเลยนะคะ
เขาพูดกับแก๊งเขาในวอปะใช่ไหม แต่แต่คือ หนูก็มองว่าภาพมันไม่ตรงอ่ะ
อืม
ตอนที่เขาอุ้มอ่ะ อันนี้อยู่ตรงนั้น แต่เห็นไหมพอเขาอุ้มปุ๊บอันนี้อยู่อีกที่นึงอ่ะ
ค่ะ อันนี้ได้หมดเลยค่ะ
หนูว่าน่าจะภาพไม่ตรงอะ อันนี้อะนะ
ค่ะ
ที่ดูดูอยู่นะ
ค่ะ
แอปเปิดดีพีวะ
ไม่เป็นไรนะอันนี้
โอเคค่ะ
มันมันมันไอ้นี่ยากว่ะภาพไม่ตรงจริงนะ
อ่ะพี่อยู่ในเหตุการณ์พี่เป็นคนไปอันนี้
ตรงภาพภาพหนูก็ยิ่งไม่ค่อยตรงนี่
แต่พี่อ่ะไม่มี overlay จริงป่ะพี่อะเห็นอันนี้อะตายอยู่ในกองไม้ พี่เห็นแล้วแหละแต่พี่ไม่มีจังหวะไปชุบ
แต่อันแต่ในคลิป
แต่พี่
อันนี้ตายอยู่ตรงหลังตู้คอนเทนเนอร์ไม่ใช่หรอ
ไม่ภาพพี่คือตายอยู่ตรงกองไม้ พี่ไม่มี overlay แล้วก็พี่เห็นแล้วแหละตายอยู่กองไม้พี่ยังไม่มีจังหวะไปชุบ
อ่า
พี่ก็เลยไปวิ่งตอนมีจังหวะพี่ก็วิ่งไปหา อันนี้ตรงกองไม้ แต่ไม่เจอแต่ไปเจออยู่หลังตู้คอนเทนเนอร์แทน
อ้าว
ไม่มี overlay ก็เลยไม่อยากไปปรับปรามไง
ก็คือภาพไม่ตรงใช่ไหมตกลง
ไม่รู้ว่าภาพไม่ตรงหรือเปล่าแต่ภาพที่พี่เห็นนะคือเป็นแบบนั้นพี่เป็นคนไปชุบอันนี้เอง
ใช่ของหนูอะหนูก็เห็นว่าหนูอยู่ตรงกองไม้ แต่หนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนเขาอุ้มอยู่ดีๆ มันแบบ หรือแค่ภาพของหนูไม่ตรงนะคะ
เพราะว่าตอนเขาเมย์ก็อยู่ข้างบน แต่พอเขาอุ้มอ่ะมันอยู่ข้างล่าง ก็แปลว่าเขาต้องเห็นว่าอันนี้ตายข้างล่างตรงนั้นน่ะ
แล้วเขาจะอุ้มทำไม
พี่เองว่าว่าอันนี้อ่ะโดนอยู่ตรงกองไม้พี่อ่ะยิงปืนอยู่กับอันนี้
ใช่อยู่ตรงกองไม้
พี่เป็นคนยิงให้อันนี้แล้วพี่ก็เดินออกมา พี่ก็เห็นแล้วแหละอันนี้ตายอยู่ตรงนั้น แต่พี่ไม่มีจังหวะไปชุบ แล้วก็มีหมอมีพยาบาลอยู่
เออแต่เขาก็ไม่สมควรที่จะอุ้มอ่ะเขาอุ้มทำไมอ่ะ
เพราะว่าตรงนั้นมันมีแค่อันนี้คนเดียวไม่
เออไม่มี
ไม่ใช่
แป๊บ
เขายืนอยู่คนเดียวอะ
มามามาคุยกันตรงนี้มาคุยตรงนี้ นี่นี่นี่พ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 อพี่พอจะเข้าใจแล้วสถานการณ์อาจจะเป็นแบบว่าเขาเมย์อยู่ข้างบนใช่ปะแล้วศพมันอาจจะติดบั๊กอยู่ข้างในเขาคิดว่าเขาอาจจะคิดแบบนั้น
อ๋อ แล้วเขาก็เลยอุ้มออกมาให้
เขาก็เลยถามว่าต้องถือศพออกมาเปล่า ทีเนี้ยเขาก็เลยถือแล้วก็พูดว่าได้ยินไหมครับ อย่างนี้แล้วทีเนี้ยเหมือนอันนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรปะน่าจะพูดแต่ไม่ได้กดเอ็นทีเนี้ยเขาก็แบบว่าเหมือนแบบเดินวนอยู่แป๊บนึงแล้วก็เข้าไป
อ่า
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
พี่ว่าอาจจะเป็นแบบนี้อาจจะอาจจะอาจจะภาพเขาอาจจะเห็นเราว่าศพเราติดบั๊กอยู่ข้างในอย่างเงี้ยพี่ว่าอาจจะเป็นทางนั้นนะลองลองฟัง
เออเพราะว่าตอนเขาเมมันอยู่ข้างบน
ย์ ใช่เพื่อนเพื่อนลองฟังฟังเสียงดูอีกรอบหนึ่งพี่ว่ารูปประโยคมันมาทางนี้ที่สุดละรูปประโยคที่ฟังออกมาแล้วมัน
แปลว่า เขาอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะอุ้มไปกักเว้ย
นาฬิกานาฬิกานาฬิกา
ฮะไปนาฬิกา
ว่าตามนั้นแล้วกันนะ
ลอง
เราก็ได้
คุณ
จะเป็นคนดี
ผมก็คิดว่าแบบนั้นนะ
ก็ได้ค่ะ
เพราะว่าถ้าภาพเขาอีโมไม่ตรงแล้วอาจจะติดอยู่ตรงนั้นก็ได้
ใช่พี่ว่ามันอันเนี้ยคือทางที่เป็นไป
อาจจะหวังดีอุ้มเรา
ได้
ไปด้วยไปด้วยไอ้นี่ไม่อยู่ไปด้วย
เขา
นั่งสี่เราเนี่ยนะ
เป็นพระเอกนี่เอง
ไปคนขับรถ
เขาอาจจะหวังดีแบบ
ใช่ เขาหวังดี
แบบว่าอาจจะอยู่ข้างในแบบว่าพี่พี่ว่าเขาน่าจะเห็นเรา
อันนี้ ใช่ศพ ศพอันนี้อยู่ข้างในอ่ะ
หลืบแบบซอกของคอนเทนเนอร์
เออเดี๋ยวเขาคิดเหมือนพี่อยู่
เนี่ยถึงแล้ว
แล้วตอนที่เขาพูดบอกอ่ะเขาพูดบอกเพื่อนไงว่าให้อุ้มออกมาไหมอะไรเงี้ย
ใครจะไปได้อีกไหมอ่ะ
ประมาณนั้น
ขับรถมาแล้ว